วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่ในระยะเทศกาลสงกรานต์ ประเพณีปีใหม่ของไทยเราอยู่ครับ ผมอยากให้สังคมของประเทศไทย มีความคิดเห็นที่จะพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าสร้างรายได้ให้เกิดขึ้น เพื่อนำเงิน รายได้ภาษีอากรดังกล่าวมาพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน มิใช่เรื่องอะไรๆก็ออกมาคัดค้าน แสดงถึงความคิดเห็นไม่ตรงกันมาโดยตลอด สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นต่อชาติบ้านเมือง ผมจะไม่ลืมครับ ในสมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก เรื่องรถไฟความเร็วสูง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งบอกว่า ไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ไปทำให้ถนนลูกรังให้เป็นลาดยางก่อน ฟังแล้ว มันแสดงถึงความคิดเห็นไม่รู้เรื่องรู้ราวในการพัฒนาประเทศจนในที่สุดปัจจุบันนี้ประเทศสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสปป.ลาวเขาทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกับทางประเทศจีน ประเทศไทยครับ เดี๋ยวนี้แบะๆตามหลังเขา น่าอับอายที่สุดโครงการดีๆอย่างนี้แหละครับสองล้านล้านบาทปัจจุบันมันสิบล้านล้านแล้ว การตัดสินใจการคัดค้านโดยไร้เหตุไร้ผล เอาเรื่องส่วนตัวเข้ามา ในการพิจารณาตัดสินเรื่องต่างๆเรื่องกรณีของ Entertainment Complex ซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องสร้างสถานบันเทิงขึ้นมาโดยประชาโดยมนุษย์เป็นคนทำขึ้นมีโรงแรมห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวมีสนามกีฬามีฮอลล์ในการแสดงคอนเสิร์ตมีเรื่องหลายเรื่องหลายราวที่ประชาชน สร้างขึ้นที่มนุษย์สร้างขึ้น คนทั่วโลกก็จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทย สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีประเทศ อินเดียครับ ท่านบอกว่านายโมดีท่านบอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับ Entertainment Complex นี้เป็นธุรกิจที่ ทันสมัยที่สุดถ้าประเทศใดทำก่อนประเทศนั้นก็จะบรรลุชัยชนะในด้านเศรษฐกิจในการนำเข้าเงินสู่ประเทศของตัวเอง สำหรับประเทศไทย ถ้าเรื่องดังกล่าวถูกคัดค้านเหมือนรถไฟความเร็วสูงที่ถูกคัดค้านมา เหมือนการรักษาพยาบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคแหมกว่าจะผลักดันได้ครับไดโนเสาร์เต่าพันปีในประเทศไทยบอกว่าสามสิบบาทตายทุกโรค ถกเถียงกันจนในที่สุด การรักษาพยาบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคพัฒนาไปเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ ถ้าฟังการคัดค้านในอดีตนะครับสามสิบบาทก็จะไม่เกิดขึ้น กองทุนหมู่บ้านแหล่งเงินทุนของพี่น้องประชาชน บอกว่าเป็นไปไม่ได้จะเอาเงินหนึ่งล้านมาให้ กองทุนต่างๆ เจ็ดพัน กว่าหมู่บ้านในประเทศไทยจะเอาเงินมาจากไหนจนในที่สุดเดี๋ยวนี้กองทุนหมู่บ้านก็ยังคงอยู่การปราบปรามยาเสพติดการเอา หวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินลักษณะทำนองนี้ครับเป็นความคิดที่จะพัฒนาประเทศชาติ แต่อคติของคนที่เคยชุมนุมกปปส คนที่เห็นด้วยกับการรัฐประหารหน้าเดิมๆท่านนั้นออกมาออกมาคัดค้านเรื่องเรื่องดีๆที่รัฐบาล ชุดนี้ที่เขาจะทำกัน ผมเองจัดรายการนี้ก็มีคนที่ไม่ชอบครับไม่ชอบก็ออกมาต่อว่าต่อขาน ผมขอบิณฑบาตเลยครับถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านก็อย่าไม่ไม่ต้องมาดูผม <laughs> ผ่านผ่านไป หรือหรือมันขัดข้องหรือมัน มันไปติดอะไรกับคอคุณเหรอ <laughs> ไม่ได้ดูอดิศรหรือดูอดิศรแล้วมาต่อว่าต่อเถียงอย่างง้นอย่างนี้ก็ก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณก็จัด ติ๊กต็อก ได้ครับ นี่คือความคิดเห็นของระบอบประชาธิปไตย ผมคิดว่า ใน ประเพณีสงกรานต์ที่ดีงามเนี่ยผมอยากให้คนไทยทั้งประเทศ ทั้งทั่วโลกครับเห็นดีเห็นงามว่าประเทศไทยต้องพัฒนาไป สู่ความเจริญอย่างแน่นอน ปัจจุบัน และอนาคตอยู่ใกล้กัน แต่ว่าปัจจุบันกับอนาคตถ้าตัดสินใจไม่ดีถอยหลังเข้าคลองก็จะเหมือนรถไฟความเร็วสูง ฉันใดฉันนั้นครับพวก ไดโนเสาร์เต่าพันปี ยังอยู่ในประเทศไทยของเราพวกสายตาสั้นไม่เห็นการพัฒนาประเทศ ไปสู่ทางที่ดีมีมากมายครับ บัวสีเหล่าพวกใต้ตมเป็นภักษาหาร ดอกบัวใต้ตมเป็นภักษาหารของเต่าและปลา มันมีมากมายครับ ดอกบัวกำลังจะบาน ถ้าประชาชนประชาชนรับรู้ว่าประเทศนี้ต้องเดินหน้าต่อไป ครับ นั่นคือ ความปรารถนาดีของกระผมอดิศรเพียงเกษไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับนานาจิตตังแต่อย่าใช้ความคิดที่มุทะลุอคติคัดค้านมาตั้งแต่ในมุ้งตั้งแต่ในบ้านถ้าเป็นฝ่ายอุ้งอิงแพทองธารทักษิณชินวัตรแล้วเซโนอย่างนี้มันไม่แฟร์ครับเลือกตั้งทีไรพวกคุณก็แพ้ทางพวกเราก็เป็นรัฐบาลมามีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว ห้าถึงหก คนครับขอบคุณครับ